นะคะ ตรงนี้โรงพยาบาลต้องรู้นะคะกฎภาษาการทำจัดทำข้อมูลอยู่ในรูปแบบ XML เพราะฉะนั้นเราต้องทราบกฎของการจัดทำข้อมูล XML ว่าเป็นยังไงนะคะ อันแรกคือนะคะ element ทุกตัวจะต้องมีแท็กปิดเสมอก็คือ ยกตัวอย่างตรงนี้เรียกว่า element head name นะคะ พอจะปิดก็ต้องมีเครื่องหมายนะคะ slash นะคะ แล้วก็ตามด้วย head name อันนี้เขาเรียกว่าแท็กปิด ถ้าเปิดอย่างเดียวเลยนะคะ หรือไม่มีตัวเนี้ยตกไปตัวหนึ่งเครื่องหมายตรงเนี้ยก็ถือว่าเราไม่มีแท็กปิดก็ผิดนะคะ เพราะฉะนั้นต้องเช็คความถูกต้องของของตัว element ด้วย อันที่สอง XML เป็น case sensitive นะคะ ตัวเล็กตัวใหญ่มีความสำคัญหมดนะคะ อย่าง bill item กับ bill item ตัวใหญ่ต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าสกสกำหนดว่า bill item เป็นลักษณะเนี้ย bill แล้วก็ I ตัวใหญ่ T ตัวเล็ก E M S โรงพยาบาลต้องทำยึดตามแบบนี้หมดเลยนะคะ ต้องเป๊ะเลยตัวเล็กตัวใหญ่มีความสำคัญ พวกแท็กพวกนี้นะคะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยต่างกัน ตามโครงสร้างจะเป็น bill bill item ตัวเล็กนะคะสามอักขระที่ห้ามมีในตัวข้อมูลนะคะ ก็มีอยู่ตามนี้เลยนะคะ ก็คือเครื่องหมายน้อยกว่านะคะ less than greater than มากกว่า ampersand นะคะ แล้วก็ apostrophe quotation mark นะคะ พวกนี้ไม่ได้ใช้ในตัวข้อมูลเลยนะคะ ถ้าใช้ในตัวข้อมูลเนี่ยพอส่งไฟล์ไปให้สกสสกสจะอ่านไม่ออกนะคะ อ่านไม่ออกก็คือ load XML ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นตัวข้อมูลเช่นพวกวิธีการใช้ยานะคะ ส่วนใหญ่จะอยู่ในวิธีการใช้ยา ใช้ยาน้อยกว่านะคะ น้อยกว่า สี่ ชั่วโมง หรือมากกว่า สี่ ชั่วโมง ใช้เครื่องหมายพวกนี้นะคะ ไปแปลงให้หมดเลยนะคะ ไปแปลงให้หมดเลย อาจจะใช้ตัวนี้แทน ถ้าเป็นเครื่องหมายน้อยกว่าเนี่ยก็ใช้ ampersand ไอ ที นะคะ แอล ที แล้วก็ semicolon ทางภาษา XML ก็จะตีความว่านี่คือเครื่องหมายน้อยกว่านะคะงั้นตามนี้เลยจริงๆกฎ XML มีอยู่ประมาณ เก้า ข้อนะคะ เก้า ข้อ แต่เอาที่สำคัญสำคัญที่เราเจออยู่บ่อยๆ ว่าทำผิดเงื่อนไขเนี่ยมีอะไรบ้างก็มีสามอย่างนี้นะคะสามอย่างนี้ อันนี้เราต้องรู้ไว้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาส่งไฟล์ไปสกสบอกว่าติดเบื้องต้นบอกว่า load XML ไม่ได้ เราก็ต้องย้อนกลับมาดู ว่าตัวข้อมูลของเราเนี่ยมีอักขระต้องห้ามหรือเปล่า บรรทัดแรกเนี่ยนะคะระบุถูกไหมนะคะ ถูกต้องหรือเปล่านะคะ แล้วไฟล์เนี่ยเป็นไฟล์แบบ ANSI นะคะ ANSI เป็น encoding ถูกไหมยังต้องย้อนกลับมาดูตรงจุดนั้นนะคะ นี่มีไว้นะคะ